ส่งส่ง
เดี๋ยว ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับวง Dog
ใช่วง Dog Slave สุดยอดมาก
มันไหมมันไหมมันไหมครับ มากใช่ไหมบอกแล้ว
ไปโชว์มือกลองนะ
ว่าพี่เขากันมากมาก
ไปโชว์มือกลองติดลม
ใช่
เชื่อดิ
หัวเกือบหลุดเลยยังไม่หลุดนะ
เป็นห่วงมาก
อะไรครับ อ๋อกรี๊ดให้พี่เปาใช่ไหม
ไม่ให้เราเซเลบ
กรี๊ดให้พี่เขาเห็นไหม น่ารักมากเดี๋ยวเราสมาชิกครบหน่อยนะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับนะ
นะรอรอสักครู่ มือกลองจะเหนื่อยสุด
เก่งมากอะผมชอบมากผมพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่าเก่งมาก
ได้ข่าวว่าชอบผู้ชาย
ผู้หญิงเด้อ
บ้าแอบชอบมือกลอง
ผู้หญิงเด้อนะแหม เล่นเอาเสียหายเลยทีเดียวป้าเนี่ยอ่านะ
ยังไม่เอาเหรอ
เอาครับ
แล้วแล้วต้องมากับพิธีกร
ถึงถึงพี่จะไม่สวย
นัดด้วย
อะไรนะฮะโอ้โห
โอ้ ไม่ได้สุดยอด
ไม่ใช่เขาต้องบอกว่าอะไรนะถึงพี่จะไม่สวยแต่ใจพี่จะสวยมากครับนี่
นี่ เดี๋ยวพี่เป้มาถึงพี่เป้ให้ติ๊บน้องตั้มเลย
ใช่
ดูนะพี่เป้ทำไมต้องมาหลบข้างหลังฉันด้วยจ้ะ
ซ้อมซ้อม โอเคครบแล้ว ตรงนั้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มแนะนำสมาชิกก่อนดีกว่าอาจากท่านแรกเลยละกันพี่มือกลองสุดมันของเรา
ค่ะ โอ้เหนื่อยสุด
ครับนัทครับกองครับ
สุดยอด
ครับ
ค่ะ
ครับโหนงครับมือกีตาร์ครับ
นุชจ้าร้องค่ะ สุดยอดจริง
เบียร์ครับเบสครับ
สุดยอดเลย
เอานึกว่าจะให้ผมแนะนำต่อส่งมา
อันนี้นะคะน้องตั้มค่ะกระเทยไทย
ไม่ใช่เหรอ แต่ละชีวิตแต่ละสรรพสิ่งที่เอามาให้นี่โหดร้ายมากเดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่างานนี้เพื่อนสัมพันธภาพตัดกันไม่ขาดนะครับเพราะว่าวงนี้เนี่ยเขารู้จักกันมานานหลายปีแล้วนะเออก็เลยอยากจะรู้หน่อยว่าเรื่องราวที่ประทับใจที่สุดของวงเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะเออใช่ใช่ใช่เกี่ยวกับเพื่อนด้วยเนี่ยแหละเพื่อนภายในวงนี้แหละฮะที่ประทับใจที่สุดคือเรื่องอะไร
ใช่ อ่า ค่ะ เกี่ยวกับเพื่อนเนี่ย เกี่ยวกับเพื่อนเนี่ย ใช่ ในวงของเรา
ใช่ครับ
ให้ผู้ชายตอบบ้างดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วผู้หญิงตอบ
เออใช่ใช่ใช่ ผู้ชายเริ่มมองหน้ากัน
ครับตอนที่ผมรู้จักกับพี่นุ๊กนะครับมือกลอง
ครับ
พี่นุ๊ก
ผมประทับใจเขาคือแบบ ผมไปเล่นผับด้วยกันนะครับผับกลาง
ครับ
ค่ะ
คืนคือพี่นุ๊กเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ acting สูง
อ่า
นะ
acting
วันนั้นน่ะที่ผับมีลูกค้าแค่สองโต๊ะ
อ่า
ค่ะ
พี่นุ๊กร้องเพลงไปวิดพื้นไปด้วยครับ อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
จริงเหรอยังไงอ่ะยังไง
จริงเหรอ
พี่นุ๊กโชว์
อ่ะ ได้
<laughs> มันไม่ได้ feel ไง
ตอนนั้นพลิ้วตอนนั้นพลิ้ว
ตอนนั้นพลิ้วอ้าว
สิบกว่าสิบกว่าโลแล้วค่ะ
<laughs> กี่ กี่เดือนแล้วครับ
ไม่ใช่ตอนนั้นพลิ้วแต่ตอนนี้เหนื่อย ตอนนี้เหนื่อยอยู่เพราะเมื่อกี้ใช้ไม่รักดีนี่แบบว่าสุดยอดแล้ว
<laughs> อ๋อ โอ้ยมันมากมันมาก
ก็ภูมิใจในที่เพื่อนๆไม่ทิ้งไม่ทิ้งเรา
จริงเหรอคะ
อืม เข้าเข้ากับบรรยากาศเพื่อน
พี่นัทไม่เคยทิ้งพี่นุชเลยใช่ไหม แต่งงานมากี่ปีแล้วคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เถอะแหมนะเอาเป็นว่าสนุกมากๆเลยอ่ะสุดท้ายให้ฝากถึงเพื่อนๆชาวอยุธยาครับที่อยากจะเข้าร่วมกับอาชาแบนนะฮะประกวดอาชาแบนฝากอะไรหน่อย
ใช่แล้ว อยาก ใช่แล้วเป็นแบบว่าฝากทิปเล็กๆให้กับน้องๆว่าเอ้ยเราจะมีวิธีฝ่าฟันไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะเอาแนวเพลงยังไงแบบไหนแนะนำเป็นทริปนิดนึงค่ะ
ครับ
ก็เอ่อผมก็ขอฝากโครงการดีๆนะครับอาชาเนียน
ค่ะ
Band Contest นะครับ ก็สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีความสามารถทางด้านดนตรีนะครับแล้วอยากจะมาแสดงฝีมือนะครับ อย่างเช่นพวกเรานะครับ
วันนี้
ก็ ใช่ครับก็ เอ่อก็มาสมัครใช่ครับก็มาสมัครได้ครับทางเว็บนะครับ
ฝึกฝนเนาะ ค่ะ
อาชาเนียน ดอท คอม นะครับ
ครับผม
ครับ เพื่อนนะครับคุณภาพจากกันไม่ขาดครับ
อ่า
ไม่มีอะไรยากจริงๆนะ
ขอ
ขอเสียงหน่อย
ใช่แล้วนะฮะขอเสียงกรี๊ดดังกับวงนี้หน่อย และขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านนะคร
โอ้โห
ั บ
สุดยอดเลยนะ นี่แค่เป็นอาชาแบนนะคะ
ใช
นี่แค่อาชาแบนนะ
่
ถ้า small room ขึ้นมาจะเป็นยังไงจ๊ะ
ถ้า ถ้าเป็นภาษาภาษาใต้บ้านเราถ้าสมอลงขึ้นมาก็ต้องพูดว่าสุดยอดมากๆ
ว่าเบอร์